สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุคน มื้อนี้อ้นสิมาอ่อมม้ามเด้อจ้าอ่อมม้ามกินยามมื้อแลงยามตอนบ่ายๆล่ะมาแต่อาบน้ำแล้วก็สิอ่อมม้ามอันนี้ก็มีผักชีหัวขาวสิไข่ใบมะกรูดแล้วก็ผักนางเลิศ มีมะเขือผักกาดขาว อันนี้ก็มาเตรียมอ่อมกันเลยพี่น้อง วันนี้เราก็ได้ข้างหม้อไว้แล้ว สิเตรียมอ่อม ใส่หัวข่าหัวสิงไค ใบมะขี้หูด ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่มะเผ็ด สิเผ็ดซะเลยเนาะ ใส่มะเขือ ซอยหลายโพดมะเขือ หม้อก็พดแล้วบัดนี้ก็ เอาม้ามลง ม้ามนี่ก็ได้ต้มสุกแล้ว เพราะว่าย่านมันหยาบหั้นนะอ่อมยามใดแล้วคืออยากหยาบๆก็เลยต้มซะก่อนแล้วจั่งมาอ่อม เอาม้ามลง เฮ็ดบ่คือหมู่เด้อ ลางคนก็เฮ็ดจั่งหนึ่ง ส่วนอ้นก็เฮ็ดจั่งหนึ่งเฮ็ดบ่คือกัน ใส่ข้าวคั่วจั่งหอม ใส่แป้งนัว น้ำปลาเด้อ พอน้ำปลาให้เอื้อยนะ หอมบ่พร หลานมาหาเด้อพี่น้องเด้อสิอ่อมม้ามให้หลานกินหลานมาอยู่นำ แล้วจ้า ใส่ผักกาดขาวน้ำหน่อยหนึ่ง แกงบ่คือหมูเด้อพี่น้องเด้อ ผักนางเลิศ ใส่เบิดเลยจังหอม เป็นไดตาแซ่บแล้วบ่บัดนี้ ตาแซ่บแล้วพร เบิ่งเอื้อยซีมึงก่อน อืมแซ่บแล้ว ลืมใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ยใส่ปลาแดกก็น้อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาแดก อัดให้เอื้อยนะ แซ่บแล้วบาดนี้มาเด้อจ้า
หอมเลย
มาสดอ่อมม้ามเด้อจ้า เรียบร้อย แล้วแหละพี่น้อง ตาแซ่บบ่หอมหุยๆผู้ฮ้อนๆอ่อมม้าม
ซ้
สบายด
สบายดีพี่น้อง
ีพี่น้อง มื้อนี้สิมาแนะนำอันน้องใหม่อีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ น้องพรน้องพรเป็นอันร้านอ้นเด้อพี่น้องเด้ออยู่อันอยู่บ้าน อันแม่เฒ่ามอนพู้นแหละพี่น้อง เพื่อนใกล้กันเลย แปะกันเลย เพิ่นเฮ็ดอันซ่องมานี่ก็ โดนแล้วอ้นนี่ล่ะเป็นคนเปิดให้อันตั้งแต่อยู่อันห้องแถว ก็เลยเพิ่นบ่ค่อยเพิ่นเรียนหนังสืออยู่บ่ค่อยมีเวลามาหาเอื้อยก็เลยบ่ได้อันนั้น บ่ได้มาค่าสอบค่าเซ็งบัดนี้ก็เซ็งแล้วแล้วก็เพิ่นก็เลยถือโอกาสมาอยู่นำก็ สองสามมื้อพุ่นแหละ ฝากนำแหน่เด้อจ้าเด้อ
ฝากติดตามช่องน้องพรในอยเด้อพี่น้อง
เฮ็ด น้องพรยังเกาะเอ้ยลืมแล้วชื่อซ่อง
น้องพรสาวลาว
น้องพร เว้นวรรคแม่นบ่
แม่น
น้องพรเว้นวรรคและก็สาวลาวเด้อจ้าเด้อ ฝากนำอีกหนึ่งซ่อง น้องเพิ่นก็ แบบมีความพยายามอยากเฮ็ดคลิปคือเอื้อย แต่ส่วนเพิ่นหันดนแล้วล่ะ เพิ่นก็ยังอายอยู่วันนี้ก็เพิ่นไปเฮ็ดเองกับเฮ็ดกับหลาน เห็นเพิ่นลงคลิปในเฮ็ดกับหลาน เฮ็ดกับทเวียบ่
แม่น
ลูกเอื้อยเพิ่น วันนี้ก็อ้อมม้ามเด้อจ้าแซ่บๆมามามากินนำกันจ้า เอากินเคยกินบ่
มามาพี่น้อง
หื
เคยเคย
เคยเคยอยู่ซั่น ยัน
อืมนัว
นัวบ่ซั่น
ทั้งนัวทั้งแซ่บ
ซีมขั้นแรกก็นัวเลยได้พี่น้องเอ้ย
หอมผักอีเลิศเนาะ
ม้ามนี่ออมน้ำได้ก็แซ่บน้ำนั่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าได้ต้มไว้แล้ว ต้มสุกซะก่อนแต่หากก็สิเอามาแกง มาอ้อมมาอ้อม
สดร้อนๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ส่วนสาวๆ สี่สาว ไปตลาด จักเพิ่นสิได้หยังแหละมา สู่กิน ถ้าติดตามเบิ่งพี่น้อง หูข่าวทันเหตุการณ์ เพื่อนแปะกัน ว่ายังก็ได้ยินเบิดแหละ แต่เก่าก็กินสุกกินดิบ แบ่งหากันอยู่เพื่อนใกล้ เพื่อนหลังๆกับสำญาติผู้หนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย มีหยังกะเอิ้นหา ซอยเรือ เพื่อนใกล้และต้องอันดับแรกก่อน ก่อนพี่น้องสิไปหาก่อนสิไปฮอด คันแม่นว่าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ ใครอยู่มาฝึกช่วง เอื้อยมาแต่อาบน้ำแล้วพอดีเพราะซั่นยังอยู่ป่าอยู่ห้วยพุ่น เพราะเพิ่นสิได้
เอาขึ้นรถสองโมงเลยค่ะ
เพิ่นสิได้นั่งท่าเก้ออยู่หั่นแหล้ว บ่ได้มาง่ายดอก ได้ยังมาได้สาวๆเนาะ
ได้หลายแนว
มาแล้วมากินออมบ้านเอื้อยนี่ เข้าเข้า
หอมเด้ หอมห่วย
มาไวเนาะ ได้ยังมากินฮะ
ปูปลาหมึกยำ ยำรวม
สิเฮ็ดยำบ่
จ้า
เรานอม
มาจะบ่อ้น
บ่ มากับเจ้า มันหักได้กินดูอยู่นี่ก็เลยมา มาตั้งหลายโต เออข้างมือหนึ่งไว้หายแล้วได้นก
จ้า
เป็นได้บุแซ่บบ่
ครับ
บังคับให้ร้านกินเบิ่งจ่อยแห้ง
อืม
<laughs> จ่อยแห้งค่ะพี่น้องเบิ่งผม แห้วกับกำเอาก็ได้
มาตามทางบ่ เออเฮ้ยอยู่
มาอีกแล้ว สองสาว
เพิ่นไปจ้อยได้เพิ่นกระตุ้ยอยู่กกเข่งกกขาเพิ่นกะ
อืม
มักจ้อยแต่หน้าท้องซื่อ
โอ้ย
ซื้อนมมาให้เอ้ย
เอลเอลคิวโอ้ย
เปนม
ขอบคุณมาก ขอบใจหลายๆ
ๆพอดีเลยบ่แค้นเลย
พอดีเลย <laughs> พอดีเลยยังวะ
เปนมเออนั่นเปนม
มาสบายดีพี่น้องเนี่ยนะ บรรดาสาวๆเนี่ยสี่คนเนี่ย
สบายดีพี่น้องวัสกุสุคนนะจ้า
มาซีมึงดูนี่แซ่บบ่นี่ฮะมันหักฮ้อนเลยเลยคอยกินได้เดี๋ยวนี้
บ่วงบ่
มันฮ้อนเนาะ
สบายดีพี่น้อง หอมไม่ห่วยพี่น้องเอ้ยแต่กลางทางมาพอ
หอมบ่ ป้ากระดากระโดดเนาะ
อืม
สบายดีพี่น้อง
หอมใบ หอมใบคุณเลิศพี่น้องเลย
สาวน้อมเว้าหรือคือหมูนะพุแต่ปากซอยบ่
หอมแต่ปาก
หอมแต่ปากซอยเข้ามาพี่น้อง
หอมใบคุณเลิศ
แซ่บครับพี่น้อง
อืมแต่แซ่บเลยพี่น้อง
แซ่บป่ะ แซ่บอีหลีบ่
ท้องท้องโกโก้แล้วสิ
แซ่บ แซ่บดีป่ะวะ
เอามั้ง
มีถามอีก
แซ่บแล้วเอานัว
เอ้ามันมีแซฟต่างตัวนำบ่
แซ่บมาแล้วไปตัวนำได้
แซ่บมีแซ่บตัวเนาะ
แล้วก็มีแซ่บอลีนำพี่น้อง
โอ้สร้างว่าแท้เด้บัดนี้
นั่นแหละยังถามว่ามันแซ่บอีหลีอยู่บ่
แซ่บมาแล้วสิตัวยังเหาะกับว่าแซ่บ
ยันว่าแซ่บกี่ตัว
อืม
มีเอาคิดตัว
อืม แซ่บอีกแล้ว แซ่บ
ชาวนุชมาแม่
มันมันเต็มจอ
อืม สุดจ้าว่าเฮาลืมอย่างลืมพกแพรว
โอ้ยคอยซื้อพอแฮง
หนึ่งสองสามบรรดาน้องๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อฝากน้องฝากนุ่งนะเด้อ หนึ่งกะ สาวน้องพาแซบก่อนเลยพี่น้องสองกะ ต้อยคำม่วนสาม
น้องใหม่
น้องพรสาวลาว
น้องใหม่ได้นี่น้องใหม่นี่
น้องพรสาวลาว
น้องน้องพรสาวลาวน้องพรเว้นวรรคสาวลาวและก็ สาวนุกบ่าวแพน
บ่าวแพนสาวนุกจ้า
อ๋อบ่าวแพนสาวนุก และก็
สาวท่าแข
สาวทาแขกบ่าวสกล
กบ่าวสกล
สาวดุกบ่าวยัง
อ้นมหาชัย
น้องลุงคนน่ารัก <laughs> อ้นมาใส่โอ้ยยาวพี่น้องเอ้ยคันสิเว้ายาวว่าก็ได้
สาวอึ่งพลสะอาด
เดี๋ยวสิบ่หยุดอืม
สาวลาวหยอกยาทั้งแขก
เอายัง สาวลาวดอกหญ้าทาแขก
สิบห้าซองแล้วพี่น้องเอ้ย
สาวจันเอิญจันพากินพาเที่ยวเนาะ
คอ คอยากเป็นมาม่า
เพิ่นกะสิมาอยู่ทางนั้นกะเพิ่นว่า ยังบ่มีเวลาว่าสิมาหาอยู่ได้ทางนั้นก็ได้
แซ่บนะพี่น้องเอากินก่อน
แซ่บแซ่บ
คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากไปเด้อจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายด
บายจ้า บ๊ายบายจ้า
ี